เอาล่ะครับประการแรกเลยผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผองเพื่อน เอฟ ซี น้องแมงมุมนับแสนนับ ที่กำลังดูผมอยู่ในจินตนาการด้วยนะครับ สปอยแล้วไงใจเหรอคะ <laughs> คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นสเกลพลังของน้องแมงมุมร่างเทพนะครับเรามาอัปเดตกันหน่อยดีกว่าว่าเอ๊ะมันมีอะไรน้องทำอะไรได้บ้างก็เนื่องจากว่าคลิปในช่วงแรกของช่องนะครับที่ผมทำไปเรื่องสเกลพลังของน้องแมงมุมซึ่งก็ทำเอาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี น้องแมงมุมหลายคนเนี่ยรู้สึกไม่ดีนะครับกับความกากความอ่อนแอของน้องในช่วงแรกๆซึ่งผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นธรรมดาอยู่แล้วฮะที่น้องแมงมุมเนี่ยจะกากก่อนแล้วก็ขึ้นไปเก่งเทพเมพขิงขิงคือจะเห็นเป็นอย่างนี้ได้ตั้งแต่น้องเป็นแมงมุมถ้ำแล้วนะครับแล้วก็ช่วงที่ผมทำคลิปออกมาเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยทางนิยายเองก็เพิ่งจะออกเล่มสิบด้วยนะครับตัวผมเองเนี่ยก็กะจะรอให้นิยายออกไปสักเล่มสิบสี่ก่อนนะแล้วคืออยากจะเห็นไงว่าตอนที่น้องพลังตื่นแล้วเนี่ยความสามารถขนาดนี้เนี่ยขนาดตบโพธิมัสได้เลยนะครับเก่งขนาดที่ว่าผู้ดูแลกิลเลียเนี่ยกิลลิเดสโทเดียสเนี่ยถึงก็เป็นรองในเรื่องพลังนะครับเว็บจับอันดับต่างประเทศเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าน้องแมงมุมของเรานะครับตอนพลังตื่นแล้วนะหรืออาจจะมีพลังมากกว่านี้ด้วยตอนที่จบสงครามเอลฟ์นะครับมีพลังมากกว่าเทพเจ้ามังกรกิลเลียซะอีกรอไปรอมาครับนิยายมันก็ยังไม่ออกสักทีไงซึ่งในระหว่างนั้นเองนะครับก็ได้มีน้องในช่องครับออกมาพูดถึงนิยายเล่มสิบสามแล้วก็เล่มสิบสี่นะผมก็เลยคิดว่าเออไม่รอละทำคลิปสเกลพลังของน้องแมงมุมตอนที่พลังตื่นไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวนิยายออกเนี่ยคุณผู้ชมอ่ะก็ไปหาซื้ออ่านกันเองอยู่ดีอะครับ <laughs> แต่บอกได้เลยฮะเรื่องสเกลพลังของน้องแมงมุมนะครับใครที่รออนิเมะซีซั่นสองเนี่ยไม่น่าจะได้รอไหวนะครับเพราะว่าซีซั่นสองที่ออกมาเนี่ยก็ยังเป็นสเกลน้องแมงมุมเวอร์ชั่นอ่อนดอยตอกต่อยอยู่นะครับคือจะเป็นสเกลพลังเวอร์ชั่นที่ผมทำในคลิปแรกอะ <laughs> อ่ะก็ถ้าพร้อมจะฟังความสามารถทั้งหมดของน้องแมงมุมนะครับเท่าที่นิยายเปิดเผยมาจนจบสงครามหมู่บ้านเอลฟ์แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ในคลิปนี้ผมก็จะเรียงไทม์ไลน์ให้เลยนะครับว่าน้องแมงมุมเนี่ยได้ skill อะไรมาช่วงไหนแต่ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับเนื้อหาบางส่วนเนี่ยจะเป็นสเกลพลังของน้องแมงมุมซึ่งอาจใช้ข้อมูลที่อยู่ใน web novel ด้วยขอบอกไว้ก่อนเลยว่าข้อมูลฝั่งที่น้องแมงมุมนะครับโชว์พลังเมพสู้กับกิลเลียเนี่ยเนื้อหาอาจมีการเปลี่ยนแปลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมของคุณผู้ชมผู้ฟังนะครับเราไปว่ากันเลยดีกว่าความสามารถแรกครับประเดิมก่อนเลยก็คือความสามารถใย ซีนนี้จะอยู่ในนิยายเล่มแปดจะเป็นช่วงเวลาไทม์ไลน์เดียวกันกับที่น้องแมงมุมเผชิญหน้ากับน้องยักษ์ครั้งแรกนะครับก็จะอยู่ในประวัติยักษ์คลิปที่สี่และก็คลิปที่ห้านะครับกำลังทำอยู่ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวครับตี้น้องแมงมุมนะครับก็สู้น้องยักษ์ไม่ได้เลยฮะคือสู้ไม่ได้แบบแบบจริงจังอ่ะก็เรียกได้ว่าเมล่าโซเฟียน้องแมงมุมแล้วก็แมงมุมตุ๊กตานะครับสู้กันฟ้าถล่มดินทลายกันไปเลยนะครับคือกะเอาตายกันไปข้างไงจนสุดท้ายแล้วด้วยค่าพลังโจมตีที่มันค่อนข้างจะเวอร์กันทั้งสองฝ่ายเลยนะครับคืออย่างที่น้องแมงมุมได้กล่าวเอาไว้นะฮะว่าถ้าสัตว์อสูร monster หรือใดๆก็ตามนะครับที่แตะเกินหมื่นเนี่ยต่อสู้กันน่ะเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติแน่นอนครับก็ด้วยความที่โซเฟียนะครับถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กก็เก่งพอตัวเมล่าก็ฝึกฝนเพื่อที่จะเก่งให้ได้อย่างน้องโซเฟียนะครับเพราะว่าสาบานไปแล้วว่าจะปกป้องคุณหนูไงเออแต่ตอนนี้มันกากกว่าคุณหนูไงมันก็ต้องยิ่งพัฒนาไปบวกกับซาเอลครับแมงมุมตุ๊กตาที่ติดสอยห้อยตามพลัดพรากมานะครับก็ร่วมต่อสู้ด้วยมันเลยทำให้เกิดสมรภูมิเดือดย่อมๆเลยนะครับจนสุดท้ายแล้วธารน้ำแข็งเนี่ยมันก็แตกโอ้โหถล่มทลายเกิดเป็นเหวลึกเลยและจังหวะนั้นเองครับมันจะเป็นจังหวะที่หนูน้อยโซเฟียนะครับสู้ยิบตาเลยคือกะจะตายไปข้างเลยอ่ะเออตกลงไปในรอยแยกครับพร้อมกับน้องยักษ์ซึ่งอยู่ในสภาวะคลุ้มคลั่งไม่ได้สติยิ่งต่อสู้นานเท่าไหร่น้องยักษ์ก็ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับจากที่รับมือกันได้นี่เมล่านี่ถึงกับแขนขาดสองข้างกันเลยทีเดียวซาเอลแมงมุมตุ๊กตานะครับก็สู้ไปสู้มาจากที่เหนือกว่าก็ออกอาการลนลานอย่างเห็นได้ชัดนี่ถ้าพื้นดินไม่ถล่มแล้วเกิดเป็นเหวลึกธารน้ำแข็งแยกตัวออกจากกันซะก่อนนะครับตี้น้องแมงมุมน่าจะยับนะครับน่าจะหมดตี้อ่ะผมบอกได้เลยจังหวะที่หนูน้อยโซเฟียกำลังตกลงไปในเหวลึกนั่นเองด้วยสัญชาตญาณแมงมุมนะฮะชิโร่น้องแมงมุมของเราเนี่ยก็เอื้อมมือออกไปแล้วก็จินตนาการภาพในหัวนะครับว่าเป็นใยไงใยมันก็ออกมาจริงๆซึ่งนั่นก็ทำให้เธอนะครับสามารถช่วยหนูน้อยโซเฟียได้อย่างทันท่วงทีนะครับโอ้โหแม่หนูของเราเนี่ยไม่ต้องตกเหวแต่ว่าความไร้พลังไร้เรี่ยวแรงไร้ stat นะครับมันเลยทำให้น้องแมงมุมในสภาพอ่อนแรงเนี่ยแทบจะดึงโซเฟียขึ้นมาด้วยแขนอันบอบบางทั้งสองข้างไม่ไหวเลยฮะคุณผู้ชมมีหนำซ้ำรอยแยกของพื้นน้ำแข็งนะครับก็แตกร้าวแล้วก็ถล่มลงไปอีกเรื่อยๆเลยครับมันเลยทำให้โอ้โหวุ่นวายอ่ะโซเฟียนี่ต้องปีนใยขึ้นมาเองนะครับแล้วน้องแมงมุมเนี่ยก็ต้องปล่อยใยช่วยเมล่าช่วยคนอื่นๆด้วยที่กำลังตกลงไปนะฮะน่าสันตโลกันเลยทีเดียวนะครับการเผชิญหน้ากับน้องยักษ์ครั้งแรกซึ่งใยที่น้องแมงมุมปล่อยออกมาโดยไม่รู้ตัวเนี่ยนะครับความสามารถของมันก็ไปเฉลยอีกทีในเล่มเก้านะครับโดยอาริเอลฮะจอมมารได้บอกว่าใยของน้องแมงมุมเนี่ยกระชากไม่ขาดเออเหนียวกว่าแมงมุมรุ่นต่างๆนานาที่อาริเอลผลิตเอาไว้ในเขาวงกตยักษ์เอโรอีกนะครับก็เรียกได้ว่ามันเป็นคุณสมบัติที่อยู่เหนือระบบบางอย่างนะครับพูดที่ถูกก็คือระบบเนี่ยมันกัก skill เอาไว้ฮะคือความสามารถเนี่ยตั้งแต่เวลอ่อนสุดเลยนะครับไปอยู่ที่เลเวลสูงสุดแค่สิบฮะแต่จริงๆแล้ว skill ในโลกใบนี้เนี่ยนะครับถ้าเข้าใจพลังเวทเนี่ยมันสามารถใช้ได้เกินกว่านั้นไปมากๆเลยครับขึ้นอยู่กับพลังของตัวผู้ใช้ด้วยนะซึ่งเราก็ไม่รู้เลยนะครับว่า ไอ้ระเบิด เอ็ม เอ ที่น้องแมงมุมกินเข้าไปเนี่ยมันจ่ายพลังงานให้ตัวน้องแมงมุมแค่ไหนนะครับแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ด้วยพละกำลังของอาริเอลนะครับที่ตบทีฟ้าถล่มดินทลายนะครับเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงเนี่ยแรงควายขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชมดึงใยของน้องแมงมุมไม่ขาดแต่ไอ้ข้อเสียของใยน้องแมงมุมมันก็ยังมีอยู่ครับก็คือในเล่มเก้าเนี่ยใยมันยังโดนไฟเผาได้อยู่เหตุการณ์มันก็ประมาณว่าคนอื่นเนี่ยมีหน้าที่กันหมดเลยนะครับหรือจะพูดให้ถูกก็คืออาริเอลเนี่ยมันขี้เกียจฮะคือนางอ่ะจะไม่ทำอะไรเลยแล้วก็นั่งเปื่อยนั่งกินไวน์ชั้นดีกินลมชมวิวไปอยู่งั้นนะครับแล้วก็โยนหน้าที่ให้คนอื่นพูดแบบนี้น่าจะถูกต้องมากกว่านะครับแต่หลักๆเลยเนี่ยอาริเอลนะต้องการจะเพิ่มกำลังรบของเธอครับกับสมาชิกที่ไว้ใจได้อย่างโซเฟียเมล่าและก็น้องแมงมุมด้วยก็เนื่องจากว่ามันเกิดการจ้องจะปฏิวัติอยู่ภายในของเผ่าปีศาจนะครับตอนที่อาริเอลไม่อยู่เนี่ยมันเลยทำให้อาริเอลที่ไว้ใจใครไม่ได้เลยนะครับตอนนี้เมื่อไว้ใจใครไม่ได้นะครับก็ต้องฝึกฝนพวกกันเองให้เก่งเนี่ยแหละครับโดยเหตุนี้น้องโซเฟียนะครับก็เลยถูกส่งไปอบรมมารยาทเลยเพื่อที่จะปกครองเผ่าปีศาจวางมาดเข้มนะครับเผ่าปีศาจคนอื่นๆเนี่ยจะได้ยำเกรงแต่แล้วเรื่องมันก็ต้องมาผิดโผนะครับก็เนื่องจาก skill ริษยาของโซเฟียเนี่ยแหละ เลยทำให้แผนของอาริเอลที่จะส่งโซเฟียไปขัดเกลามารยาทนะครับพังไม่เป็นท่าส่วนเมล่านะครับก็จะเก่งจนได้ขึ้นเป็นหนึ่งในสิบขุนพลปีศาจเลยนะครับส่วนน้องแมงมุมนะครับที่อยู่เป็นเครื่องผลิตใยให้กับจอมมารนะครับเพื่อที่อาริเอลเนี่ยจะเอาใยของน้องแมงมุมเนี่ยไปถักทอเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์สำหรับเผ่าปีศาจในการทำสงครามครั้งสุดท้ายแต่เหตุการณ์ที่ทำให้เธอพลังตื่นเลยจริงๆเนี่ยก็คือลำยองครับกินเหล้าเมาคือมันเป็นอะไรที่พลังตื่นแบบโอ้โหผมรับไม่ได้อะจริงๆอ่านครั้งแรกแล้วแบบฮะเอ้ยเอางี้เลยเหรอวะ <laughs> skill แรกที่น้องแมงมุมร่างเทพของเรานะครับพอพลังตื่นแล้วจากการเมาเหล้าเนี่ยแล้วก็ปล่อยพลังออกมาโดยไม่รู้ตัวนะครับนั่นก็คือเนตรมารครับซึ่งในนิยายก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นเนตรมารอะไรแต่ผลลัพธ์ของมันเนี่ยก็คือชิโร่เนี่ยผลักซาเอลแมงมุมตุ๊กตานะครับกระเด็นกระดอนไปติดกำแพงเลยฮะแล้วแมงมุมตุ๊กตาตัวอื่นๆนะครับลิเอลฟิเอลฮะที่กำลังแอบย่องมาดูอาการของน้องแมงมุมที่กำลังเมาแอป้อแป้อยู่นะครับกระสุนคลื่นอันธการนะครับเป็นการโจมตีไร้ธาตุเนี่ยก็ถูกปล่อยออกมาทำเอาแมงมุมตุ๊กตาเนี่ยกระเด็นกระดอนไปติดกำแพงตามซาเอลที่กระเด็นอยู่แล้วเป็นตัวแรกไปติดๆเลยนะครับก็ผ่านไปสอง skill แล้วนะฮะ skill ที่สามก็คือใยครับดูเหมือน skill ใยเนี่ยพอเมาเหล้าแล้วพลังตื่นนะครับใยนี่จะถูกเปลี่ยนออกไปฮะรอบนี้เนี่ยมันยิ่งกว่าใยสารพัดนึกซะอีกคือจะเสกที่ไหนก็ได้แล้วก็ปล่อยออกมาซึ่งนั่นมันก็เป็นที่มาของภาพภาพนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าโดนถกกระโปรงแขวนกันหมดนะครับยกบางโดยเฉพาะหนูน้อยโซเฟียนะครับจะโดนน้องแมงมุมเนี่ยจงใจแกล้งห้อยหัวให้กกนออกเป็นพิเศษเลยนะครับโดยในนิยายเนี่ยก็ได้ระบุว่าโซเฟียนะพยายามจะใช้มือปิดแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ผลและหนูน้อยโซเฟียเนี่ยก็จะเก่งเรื่องเวทมนต์สายน้ำแข็งด้วยนะครับแล้วก็พยายามแช่ใยของน้องแมงมุมให้แตกนะครับแต่สิ่งนั้นไม่มีประโยชน์เลยครับถ้าเทียบกับ skill ที่น้องแมงมุมปล่อยออกมาอีกชนิดหนึ่งในนิยายเนี่ยได้บอกว่าชิโร่ร่างเทพใช้เนตรมารแห่งการรบกวนครับซึ่งความสามารถของมันเนี่ยก็จะแทรกแซงการไหลเวียนของแก่นเวทไงความสามารถดังกล่าวนะครับมันเลยทำให้ น้องโซเฟียที่ยังอยู่ในระบบอยู่เนี่ยไม่สามารถใช้เวทได้ครับคุณผู้ชม ซึ่งนั่นมันก็หมายถึงแมงมุมตุ๊กตาด้วยนะครับที่อยู่ในห้องอ่ะคือทุกอย่างที่โดนใยมัดตอนนี้นะครับและโดนเนตรมารแห่งการรบกวนของเธอเนี่ยจับจ้องอยู่นะครับจะไม่สามารถใช้เวทได้เลยโอ้โหโคตร โอ พี อ่ะคือน้องแมงมุมปิดการทำงานเวทมนต์ของชาวบ้านชาวช่องได้ด้วยนะครับความสามารถที่ตื่นขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือควบคุมธาตุฮะโดยจุดนี้น้องแมงมุมจะส่างเมาแล้วนะครับแล้วก็หิวน้ำไงคือลำยองอะ <laughs> ส่างแล้วเอ้ยกินน้ำหน่อยวะคอแห้งอยู่ๆเธอก็ใช้ใยครับดึงเหยือกน้ำเข้าหาตัวแล้วก็เทน้ำออกนะครับโดยลืมนึกไปว่ามันไม่มีแก้วไงพอไม่มีแก้วปั๊บน้องแมงมุมก็เออควบคุมน้ำแม่งเลยใช่ครับน้องแมงมุมควบคุมน้ำกลางอากาศให้เป็นหยดน้ำนะครับแล้วก็ไหลเข้าป่าซะงั้นนะครับโดยที่เจ้าตัวเองตอนนี้ก็ยังไม่รู้ตัวนะครับโดยไอ้ skill นี้เนี่ยด้อมต่างประเทศได้ confirm แล้วนะครับว่าไม่ได้ใช้แค่กับน้ำอย่างเดียวนะครับคือธาตุอะไรก็ได้ครับน้องควบคุมธาตุได้หมดแล้วนะฮะตอนนี้โดยในนิยายเนี่ยก็ได้บอกถึงความ โอ พี ของน้องเพิ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับคือน้องลองเสกไฟขึ้นมาจากมือเลยนะครับแล้วก็กำให้มันระเบิดมันก็ระเบิดจริงๆนะครับแต่ว่าผิวน้องเนี่ยจากที่ไร้ความต้านทานเลยโหแค่พายุของมังกรน้ำแข็งนีอาพัดเข้ามาเฉียดๆเนี่ยแทบจะแข็งตายเลยตอนนี้นี่คือไม่เป็นไรเลยครับโดนไฟไม่เป็นไรโดนน้ำไม่เป็นไรก็เรียกได้ว่าบทพลังจะตื่นก็ตื่นขึ้นมาซะงั้นนะนะครับผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าในนิยายเล่มเก้านะฮะตอนที่พลังตื่นเนี่ยพลังก็ยังไม่ได้เสถียรเท่าไหร่นะครับแต่เวทที่จะโดดเด่นกว่าใครเพื่อนเลยก็คือเวทความมืดนะครับกับเวทห้วงมิติแล้วก็การโจมตีแบบเปื่อยเน่านะครับโดยความสามารถที่ตื่นขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ การมองทะลุแล้วก็มองพิสัยไกลนะครับความสามารถดังกล่าวเนี่ยก็เข้ามาลดช่องว่างนะครับความรำคาญใจที่น้องแมงมุมเนี่ยเขินอายเหลือเกินนะครับที่ตัวเองเนี่ยมีตาแมงมุมนะครับซ้อนกันอยู่ข้างในในตาของเธอเองสองข้างนะครับก็เรียกได้ว่าน้องแมงมุมตอนนี้นะครับสามารถหลับตาเดินได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วแถมต่อให้หลับตาอยู่เนี่ยก็ยังสามารถใช้เนตรมารได้ด้วยนะครับโดยแมงมุมตุ๊กตาฟิเอลนะครับเป็นคนแรกเลยครับที่โดนเนตรมารเวอร์ชันทดสอบอะระหว่างที่น้องแมงมุมหลับตาอยู่นะครับคือฟิเอลเนี่ยมันไปกวนตีนครับไปขยับเต้นเต้นแกล้งน้องแมงมุมนะครับยั่วให้เกิดรำคาญตอนที่น้องแมงมุมหลับตาอยู่ไงหารู้ไหมเขามองทะลุได้แล้วนะครับน้องแมงมุมที่ลำใยครับสุดจะทนไม่ไหวแล้วเว้ยกับฟิเอลนะครับที่ยั่วอยู่นั่นน่ะก็เลยใช้เนตรมารแห่งการหยุดนิ่งครับโดยในนิยายเนี่ยได้บอกว่าเนตรมารแห่งการหยุดนิ่งนะครับพัฒนามาจากเนตรมารแห่งอัมพาตก็ไม่รู้ว่ามันพัฒนาไปอีท่าไหนความสามารถมันเลยกลายเป็นว่าหยุดเวลาณสถานที่นั้นได้ทั้งห้วงเลยนะครับก็คือชิโร่ร่างเทพในตอนนี้นะครับถ้าเปิดใช้เนตรมารอันนี้แล้วจ้องไปที่ไหนนะครับในระยะสายตาเนี่ยจะโดนหยุดเวลาหมดเลยโอ้โหงามไส้โดยเวทเคลื่อนย้ายครับก็ถูกอัปเกรดตามไปฮะมันทำให้เธอเนี่ยแค่นึกถึงสถานที่ที่อยากไปก็ไปได้เลยครับและนั่นเองนะครับมันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องแมงมุมของเราเนี่ยในร่างเทพนะครับนึกถึงญี่ปุ่นนะครับก็กลับไปหาญี่ปุ่นได้เลยกลับไปโรงเรียนได้เลยรวมไปถึงการนึกถึงดีด้วยนะครับพอคิดถึงดีก็ teleport ไปหาดีหน้าบ้านได้เลยซึ่งหากจะให้พูดถึง skill เคลื่อนย้าย อันสุดแสนจะ โอ พี ของน้องแมงมุมแล้วนะครับ โดยไอ้ความโกงของ skill เคลื่อนย้ายที่น้องแมงมุมร่างเทพใช้ได้นะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับ คือสามารถ teleport คนอื่นก็ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นน้องยักษ์นะครับที่ออกอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็อาละวาดไปทั่วนะครับ จนมันทำให้ศึกล้างตาเนี่ยน้องแมงมุม teleport น้องยักษ์สูงเหนือท้องฟ้า ห้าพัน เมตร ปล่อยตกลงมานะครับ แอดชักดิ้นชักงอกันเลยทีเดียว โดยความสูง ห้าพัน เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ ที่มันสูงเท่ากับเขาเอเวอเรสต์เลยนะครับเนี่ย หลังจากที่น้องแมงมุมอยู่ปราสาทจอมมารได้หนึ่งปีนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่พาน้องยักษ์กลับปราสาทจอมมารนะครับ ใช้ใยมัดไว้ <laughs> จอมมารยังฉีกไม่ขาดเลยภาษาอะไรกับน้องยักษ์ดิ้นไม่หลุดครับ อีกนัยหนึ่งก็เพราะว่าโดนโซเฟียเนี่ยใช้ skill ริษยาผนึก skill โทสะเอาไว้ด้วยนะครับ น้องยักษ์ก็เลยคลุ้มคลั่งไม่ได้แล้วนั่นเอง ซึ่งน้องแมงมุมก็คิดมากครับ ถ้าหากว่าวันหนึ่งเนี่ยเธอเจอคู่ต่อสู้ที่ปิดผนึกการใช้ศาสตร์เคลื่อนย้ายและก็ใยของเธอได้เนี่ย เธอจะเอาอะไรไปสู้นะครับ น้องแมงมุมร่างเทพของเรานะครับ ก็เลยพัฒนา skill วางไข่ขึ้นมาใหม่ครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าไข่ที่วางเนี่ยมันไม่ได้กำเนิดจากท้องนะครับ ในนิยายเนี่ยได้บอกว่าน้องแมงมุมไม่ได้ทำเรื่องหมกมุ่นสิบแปดบวกหรอกนะ <laughs> คือวิธีการสร้างไข่ของเธอเนี่ยก็คือใช้ใยครับ ม้วนเป็นก้อนกลม จากนั้นก็ใช้ skill ห้วงมิตินะครับที่อัปเดตขึ้นมาใหม่เนี่ยแบ่งร่างตัวเองเข้าไปในใยกลมๆนั่น นั่นแหละครับก็คือไข่เนี่ยนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นร่างอวตารหรือว่าร่างแยกได้หรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าตัวที่ผลิตออกมาเนี่ยมันตัวจึ้งหนึ่งนะครับ และความสามารถของพวกมันเนี่ยก็ทำได้แค่พ่นใยกับกัดเท่านั้นเองนะครับ ความสามารถร่างอวตารของน้องแมงมุมเนี่ยถ้าฟังแล้วรู้สึกว่ามันกระจอกจังมันทำได้แค่กัดกับปล่อยใยไม่ต่างจากแมงมุมดอยๆตอนที่เกิดในถ้ำเลยถูกไหมฮะน้องแมงมุมของเราในตอนนี้เนี่ยก็ได้พัฒนาศาสตร์เวทห้วงมิติเพิ่มขึ้นไปอีกด้วยนะครับ นั่นก็หมายความว่า skill teleport กับ skill กล่อง item นะครับ และความสามารถในการสร้างห้วงมิติพื้นที่มิติต่างๆเนี่ยมันถูกอัปเกรดยกระดับกันหมดเลยนะครับ น้องแมงมุมก็เลยสร้างร่างแยกพวกนี้นะครับไอ้ baby น้อยตัวเล็กๆน่ารักคือสร้างขึ้นมาแล้วก็ยัดเข้าไปในมิตินะครับให้มันไปฝึก skill ในมิติจำลองของเธอซะแทนนะครับ น้องแมงมุมตอนที่ยังอยู่ในถ้ำนะครับ จะมีคำพูดติดปากของเธอว่า my home ใช่ไหมฮะใช้ใหญ่สร้าง พอเป็นเทพแล้วน้องนี่พูดออกมาเต็มปากเลยครับ นี่คือ my world ของฉัน โอ้โห สร้างโลกและกฎขึ้นมาเองในมิติของเธอเลยนะครับ แถมมิติของน้องแมงมุมที่สร้างขึ้นมาเลี้ยง baby น้อยพวกนี้นะครับ เธอยังสามารถควบคุมกระแสเวลาในมิตินั้นได้อีกด้วยนะครับ ในนิยายเนี่ยได้บอกว่าเป็นห้องแห่งจิตวิญญาณและกาลเวลาเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ พี สุดๆ ก็เรียกได้ว่าน้องแมงมุมนะครับ summon แมงมุมน้อยๆขึ้นมาเป็นร่างอวตารของตัวเองครับ แล้วก็ไปฝึกในมิตินะครับ อยู่กันเป็นโขงๆเลยอะแต่ผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าแมงมุมที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยคนละรุ่นกับฝันร้ายแห่งเขาวงกตนะครับ คือฝันร้ายแห่งเขาวงกตเนี่ยก็ยังอยู่ฮะ คือจะเป็นแมงมุมขาว ก็คือแมงมุมรุ่นที่ตี้ชุนนะครับ มันผ่านเขาวงกตแล้วก็ไปเจอนั่นแหละ ส่วนใหญ่ฝันร้ายแห่งเขาวงกตนะครับ ก็จะเกิดจากไข่ที่พวกเจตจำนงคู่ขนานของน้องแมงมุมนะครับ มันไข่ซ้อนเข้าไปอีกที ก็เพื่อที่คุณผู้ชมจะไม่งงนะครับว่าอันไหนเป็น baby น้อยที่ผลิตใหม่กับอันไหนเป็น ฝันร้ายแห่งเขาวงกตเนาะ โดยพวกฝันร้ายแห่งเขาวงกตเนี่ยน้องแมงมุมก็ยังติดต่อได้อยู่นะครับผ่าน skill ควบคุมบริวาร ซึ่งในร่างเทพแล้วเนี่ยน้องแมงมุมจะควบคุมบริวารได้ทั้งเบบีน้อยแล้วก็ทั้งฝันร้ายแห่งเขาวงกตเลยนะครับเรามาต่อในเรื่องศาสตร์เวทพ่วงมิติของน้องแมงมุมนะครับในช่วงที่พลังตื่นจัดๆเนี่ยน้องสามารถล่นระยะเวลาการเปิดปิดมิติ แล้วก็ความแม่นยำในการเปิดปิดพื้นที่มิติเนี่ยมันสุดขนาดน้องสามารถเคลื่อนย้ายกองทัพเป็นกองทัพได้เลยนะครับโดย skill ต่อมาที่น้องแมงมุมค้นพบนะครับนั่นก็คือความลับในการเป็นอมตะในรูปแบบใหม่นะครับคือปกติเนี่ยน้องจะสลับจิตตัวเองไปอยู่ในไข่ใช่ไหมแล้วก็ใช้ bug ไข่คืนชีพแต่ตอนนี้มันไม่มี skill แล้วครับน้องก็เลยคิดหาวิธีพิสดารแล้วก็ได้มันมาจนได้นะครับก็คือเอาร่างตัวเองเนี่ยสลับเข้าไปอยู่ในเบบีน้อยนะครับที่ซ่อนอยู่ในห้วงมิติแล้วก็มีกันนับแสนนับล้านเลยนะครับทั่วโลกคือจะสลับไปไหนก็ได้นะครับสลับไปแล้วก็จะทิ้งร่างหลักนะครับแล้วก็ไปอยู่ในร่าง baby อะและไอ้ตัว baby น้อยเนี่ยมันจะแบบใช้เวลาผ่านไปสักวันสองวันอย่างเงี้ยครับจะค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็ลอกคราบออกมาเป็นน้องแมงมุมร่างเทพขาวสวยหมวยอึ๋มอย่างที่เคยเป็นนะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้น้องเนี่ยอมตะทั้งกายทั้งใจไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนจิตวิญญาณของเทพเนี่ยถ้าจะกำจัดเทพให้ได้อย่างอยู่หมัดเนี่ยก็ต้องทำลายจิตวิญญาณเท่านั้นเลยนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเทพจะไม่เกิดใหม่ด้วยวิธีที่น้องแมงมุมคิดขึ้นมานะครับอย่างที่ดีเนี่ยใช้พลังเวทสร้างร่างอวตารขึ้นมาซึ่งในส่วนนี้เนี่ยน้องแมงมุมก็สามารถแปลงร่างกลับไปเป็นแมงมุมได้ด้วยนะครับคือเป็นร่างเทพก็ได้แล้วก็เป็นร่างแมงมุมก็ได้แม้จะเป็นร่างเทพแล้วก็จริงนะครับน้องแมงมุมยังสามารถแปลงร่างกลับไปเป็นอารักเน่ได้อีกด้วยนะฮะซึ่งในตอนที่น้องแมงมุมนะครับทดสอบการแปลงร่างไปแปลงร่างมานะครับน้องก็จะเล่นมุกกับคนอ่านนิดหน่อยนะครับเรื่องเกี่ยวกับการ service อะไรอย่างเงี้ยตอนที่แปลงร่างแล้วยังใส่ชุดชั้นในหรือเปล่าเราลองไปหาอ่านเอาเองนะครับเล่มสิบฮะบอกได้เลยว่าโคตรฮา <laughs> ถ้าถามว่าน้องแมงมุมเนี่ยได้ skill จำแลงร่างมาทำไม อันนี้ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า skill ของน้องแมงมุมเนี่ยมันจะ combo กันเองเสมอครับ ยกตัวอย่างเช่นการมองทะลุ แล้วก็ skill เนตรหมื่นลี้บวกกับเนตรมารมันเลยทำให้น้องแมงมุมนะครับที่มีระยะการมองเห็นกว้างไกลนะครับราวกับดาวเทียมที่ส่องลงมายังผิวโลก skill ห้วงมิติกับ skill ร่างอวตารเบบีน้อยก็เช่นกันครับน้องส่งเบบีน้อยไปเรียนในห้วงมิติ แล้วก็ใช้ skill จำแลงร่างนะครับให้มันกลายเป็นแมงมุมสายพันธุ์ต่างๆ คุณผู้ชม และความ OP ของน้องแมงมุมไม่ได้จบเพียงเท่านั้นนะครับหลังๆเนี่ยน้องแมงมุมสามารถสร้าง Mother ได้เลยครับขอบอกไว้ก่อนว่ามันเป็น Mother เทียมฮะคือ stat เนี่ยไม่ได้เก่งเท่า Mother ที่จอมมารขุนมาตลอดไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปีนะครับแต่ถึงจะเป็น Mother เทียมก็เหอะเท่านั้นก็เพียงพอแล้วฮะเพราะพลังโจมตีเนี่ยโอ้โหมหาศาลเลยเรียกได้ว่าถ้าขุนต่อไปอีกหน่อยเนี่ยมันไม่ใช่แค่จะเก่งเท่าของจริงนะสิมันอาจจะเก่งกว่าของจริงด้วยนะครับซึ่งในเล่มสิบเนี่ยเราก็จะได้เห็น skill ร่างเทพของน้องแมงมุมที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือการโจมตีทะลุพลังป้องกันนะครับก็เรียกได้ว่าอาริเอลที่นั่งอยู่บนบัลลังก์นะครับโดนหักคอดังก๊อกเลยอาริเอลที่มีความเจ็บปวดไร้ผลใช่ไหมโดนน้องแมงมุมหักคอแล้วเจ็บจริงนะ <laughs> แล้วก็น้องแมงมุมยังมี skill เสริมแกร่งอีกด้วยนะครับ เพื่อที่จะมาอุดข้อด้อยของเธอนะครับ ที่ไม่มี stat ไงเป็นร่างเทพแล้วก็อ่อนแรงใช่ไหมร่างกายอ่อนแอ น้องก็เลยใช้ศาสตร์เวทนะครับ เสกพลังโจมตีพลังป้องกันของตัวเองขึ้นมาได้เลยนะครับ จุดนี้ไม่เรียกว่าโกงไม่รู้จะพูดยังไงแล้วฮะ ถ้าฟังกันมาถึงตรงนี้แล้วคิดว่าน้องแมงมุมเนี่ยยังโกงไม่พอ ผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยฮะ มันมี skill อีกมากมายเหลือเกินนะครับ ที่คนเขียนเนี่ยได้ทิ้งเอาไว้เป็นปลายเปิด ผมบอกได้เลยว่าไอ้ skill ร่างอารักเน่ทั้งหมดนะครับ มันจะพัฒนาแบบยกแผงเลยอะถ้าหากที่มีอยู่ตอนนี้ยังไม่โกงยังไม่จุใจนะครับ มันยังมี skill ที่น้องแมงมุมเนี่ยลองใช้กับจอมมาร ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะลองใช้กับกิลเลียด้วยนะ เออ แต่ว่ายังไม่ได้ผลนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับ อะไรที่ลองใช้แล้วเนี่ยยังไม่ดียังไม่ได้ผลยังไม่ถูกใจน้องแมงมุมเนี่ย ต่อไปเนี่ยมันจะพัฒนาจน โอ พี ที่ทำให้เราเนี่ยเห็นแล้วร้องว้าวกันเลยทีเดียว ถามว่าว้าวขนาดไหนใช่ไหมครับ อ่ะก็ภาพนี้เลยฮะ ซึ่งนี่จะเป็นเหตุการณ์ในเล่ม สิบสี่ นะครับคุณผู้ชม เราจะเห็นเบบีน้อยของน้องแมงมุมเนี่ยสามารถพังอาวุธยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยของเอลได้เลยนะครับ ถ้าบอกว่าพี่โหเอลมันกากอย่างงู้นอย่างนี้ ผมบอกเลยว่าโพธิมัสตั้งแต่เริ่มเรื่องมาไม่เคยเอาจริงเลยนะครับ และการมีส่วนได้ส่วนเสียในเหตุการณ์ต่างๆโพธิมัสเนี่ยมันเอาพวกของตกรุ่นอะไรพวกนี้ครับส่งมาเพื่อปกปิดกำลังรบที่แท้จริงของตัวเองเอาไว้ตลอดเวลานะครับก็นี่เลยฮะเนี่ยน้องแมงมุมเบบีน้อยนะครับพังกอเลียรถถังพลังงาน เอ็ม เอ <laughs> พังยับเลยคือคุณผู้ชมยังไม่เชื่อนะครับว่าเอลมันเก่งจริงๆนะครับเรื่องนี้ก็ขอให้ดูตอนนี้นะครับเนี่ยภาพที่ผมเอามาขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับเนี่ยมันดาวเทียมเลยนะฮะและไอตัวที่โดนยิงเนี่ยก็คือมาเธอร์ฮะคิดดูครับสัตว์อสูรพลังระดับ สองหมื่น เอาตรงๆถ้าน้องแมงมุมไม่ใช้บั๊กเนี่ยสู้มาเธอร์ไม่ได้เลยครับน้องแมงมุมนี่แล้วดูดิครับดูศัตรูที่น้องแมงมุมกำลังเผชิญหน้าในอนาคตนะครับถามว่าถ้าน้องแมงมุมไม่เป็นร่างเทพแล้วไม่เก่งขนาดนี้จะไปสู้กับพวกนี้ยังไง อ่าก็ถ้าคุณผู้ชมฟังจนมาถึงตอนนี้แล้วนะครับเราก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์กันแล้วนะครับในส่วนนี้จะเป็นพลังของน้องแมงมุมใน web novel นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณปัญญวีด้วยนะครับนี่เลยยกเครดิตให้นะฮะโดยจากข้อมูลเนี่ยก็ได้เล่าให้เราได้ทราบกันนะครับว่าน้องแมงมุมเนี่ยตอนที่พลังตื่นแล้วนะครับใน web novel เนี่ยเธอสามารถผลิตกองทัพควีนทาราเทคหรือว่ามาเธอร์เนี่ยออกมาช่วยต่อสู้ในจำนวนมหาศาลเลยนะครับซึ่งช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่น้องแมงมุมอ่ะเกิดความแตกร้าวนะครับไม่ลงรอยกับกิลเลียถึงขั้นก่อสงครามกันเลยทีเดียวก็เนื่องจากว่าอุดมการณ์ในการช่วยโลกของทั้งสองคนเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับกิลเลียหรือว่ากิลลีดิสโทเลียสเนี่ยไม่ต้องการให้จิตวิญญาณที่ใกล้จะแหลกสลายเต็มทนของมนุษยชาติเนี่ยย่ำแย่ไปกว่านี้อีกแล้วนะครับในขณะที่ตี้จอมมารน้องแมงมุมเนี่ยก็ต้องการจะช่วยโลกโดยการสังเวยมนุษย์ครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อต่อชีวิตให้กับดาวดวงนี้ที่ใกล้จะแหลกสลายการต่อสู้ของกิลเลียกับน้องแมงมุมนะครับก็เรียกได้ว่าชิบหายครับวินาศสันตโลจน แทนที่จะกู้โลกนะครับกลายเป็นโลกจะแตกก็เพราะการต่อสู้ของทั้งสองคนนี่แหละสุดท้ายแล้วใน web novel ครับดาวเนี่ยมันพังไปครึ่งหนึ่งแล้วฮะไม่ต้องสืบเลยฮะตอนนี้น้องแมงมุมของเราเนี่ยโหดกว่าจอมมารไปไม่รู้กี่ขุมแล้วฮะจนสุดท้ายเนี่ยก็ teleport ไปสู้กับกิลเลียนอกโลกเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ด้วยความที่ทั้งสองเนี่ยเป็นเทพเจ้านะครับกิลเลียที่ตายแล้วเนี่ยก็ยังมีจิตวิญญาณเทพเจ้าอยู่ก็สามารถเกิดใหม่กันได้เรื่อยๆครับน้องแมงมุมก็เช่นกันฮะ เป็นไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าสุดจริงยังมี skill อีกมากมายเลยนะครับของน้องแมงมุมที่ถ้าเมื่อเธอพลังตื่นแล้วเนี่ยเก่งกว่ากิลเลียแน่นอนแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเนื้อหาใน web novel เนี่ยที่เอามาเล่าให้ฟังปะปายอยู่เล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับเอามาทำเป็น light novel จริงเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนและความโหดของน้องแมงมุมนะครับร่างเทพเนี่ยก็ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ฮะเพราะว่าในนิยายเนี่ยตอนที่น้องแมงมุมไปหาดีนะครับมันจะมี item ที่ดีได้ drop เอาไว้ให้น้องแมงมุมด้วยนะครับคุณผู้ชมในหนึ่งเนี่ยมันก็บอกเป็นในๆนะครับว่าน้องแมงมุมเนี่ยสามารถใช้พลังของเทพเจ้าเทพผู้สร้างได้บางส่วนด้วยนะครับดีไม่ดีเนี่ยในอนาคตเนี่ยน้องแมงมุมจะสามารถผลิต item พวกนี้ขึ้นมาเองเลยด้วยซ้ำไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในนิยายนะครับน้องแมงมุมเนี่ยจะเลินลอยตามดีอยู่ก็คือพยายามจะควบคุมโลกนั่นยังเป็นที่มานะครับว่าในคลิปก่อนเนี่ยผมได้เล่าว่าน้องแมงมุมเนี่ยเปลี่ยนจากตำแหน่ง jungle ไปเป็น support แล้วก็ support ขนาดไหนนะครับก็คือก็ทำได้ขนาดนี้ครับ <laughs> รู้ข้อมูลทุกอย่างนะครับส่งร่างแยกไปยังที่ต่างๆจนหาร่างจริงของโพธิมัสเจอครับคิดดูโพธิมัสนี่มีไม่รู้กี่ร่างนะครับตอนที่เห็นฉากจบในซีซั่นหนึ่งเห็นไหมสุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมผู้ฟังด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามกันอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี น้องแมงมุมทั้งหลายนะครับที่รอคอยซีซั่นสองกันอยู่ <laughs> ผมก็ภาวนาให้มีซีซั่นสองนะครับก็ถ้าเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็เนื่องจากว่ามันใช้ข้อมูลเยอะจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ